โอ้แมงอีไหนตัวใหญ่แล้วครับอุ้ย อุ้ย โอ้ตัวนี้ยังไม่เท่าไรนี่ ยังจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ ตัวนี้แค่ซอบๆนี่แค่ซอบๆตัวใหญ่เขาต้องใหญ่กว่านี้ ตัวกระรอกเผือกเห็นไหมครับ สีเผือกเลยนะครับ กระรอกเผือกเลยนะครับ โอ้ใครไม่ใช่เห็นง่ายๆนะครับ กระรอกเผือกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวเขาเป็นสีเผือกเลยนะครับ แน่กระรอกเผือกแต่เลยเนี่ยครับ โอ้ไม่ใช่เห็นง่ายๆนะครับ กระรอกเผือกนะครับนี่ เห็นไหมครับเขาเป็นกระรอกขาวกระรอกเผือกเลยนะครับ โอ้ดีดีโชคดีนะที่เห็นนี่ เห็นไหมครับกระรอกเผือกนะครับ เต้นนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่เลย โอ้ไปไหนแล้วนี่ โอ้ดีนะที่เห็น เจ้ากระรอกเผือกอะ เห็นความเผือกของเจ้า เลยยอมที่จะให้กิน มะละกอสุก เพราะเห็นความสวยของเขา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเจ้ากระรอกเผือกแล้ว นะ หาเจ้า สร้อยเงินสร้อยทองโอ้ข้าเห็นกระรอกเผือกในวันนี้ ขาวโพลนเลยอ่ะไม่ใช่แค่หางมาได้นะตัวเขายังเผือกเลยอ่ะ โอ้ แสดงว่าวันนี้เป็นวันดีนะ ฮะ ตัวนี้สร้อยทอง คอเขาจะ นั่นหน่อยคอเขาจะ ถลอกหน่อย ไหนดูดู คุณมานี่มามานี่แล้วนี่ ไปไหนล่ะ เฮ้ย เต้นนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่นี่ ไปไหนแล้วนี่ เฮ้ยจะออกจาก ในโพรงในหูนี่หรือเปล่านี่ ร่างมุดอยู่ใต้ มะละกอเลยตะกี้นี่ โอ้ตะลอกเผือกเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นตัวเขาแล้ว อะ สร้อยทอง กินหมดหรือยังลูก มะละกอสุกโอ้หล่นอยู่ลุ่มนี่เหรอโตยลงไปกินเลย เร็ว เร็วมันส่องใช่ไหม <laughs> จะลงไปก็กลัว ไอ้ต้ง <laughs> จะลงไปก็กลัวไอ้ต้งไอ้ต้งคมอยู่ข้างล่างอะ แต่ก็ก้มส่องก้มส่องลงเลยลูกลงเลยใจกล้าหน่อยดิ เร็วๆใจกล้าหน่อย ไปข้าให้ผลไม้อะ ให้ขนมไป อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เอาให้ผักเพิ่มอ่ะ อ้าว ผักอ่ะ มา ข้ายื่นให้เลยเด้อ อ่ะ มา ข้ายื่นให้เลยนะลูกอ่ะ มาลูกอ่ะ ให้มุมเนี้ย ให้วิธีนี้เอา อ่ะ มา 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 มาลูกมา ไม่ต้องฮบกัน ไม่ต้องฮบกัน แบ่งกันกิน แบ่งกันกินลูก แบ่งกันกิน กินด้วยกัน กินด้วยกัน ไม่ต้องรบกัน เออ แบ่งกันกิน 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 กินด้วยกัน กินด้วยกัน มีอะไรก็กินด้วยกัน